หรือว่าพี่มาร์กอยากจะลองกับหมอปลาของผมพี่เล่นมวยไทยผมเล่นหมอปลา
เฮ้ย อ่า
สักกึบสักกึบไหมล่ะพี่
มาก็ได้ก็ได้มา
หมัดเอาจริง
<laughs> อันนี้ออกอะไรไม่ออกของซับอะไรเลยป่ะ
เล่นได้หมดเลยครับ
อ๋อโอเคครับมา
ของซับของกันของเวทได้หมดเลยพี่
โอ้ไม่ได้หนึ่งหนึ่งมา กี่ปีวะเนี่ยนานจัดจัด
<laughs> 3 ปีแล้วพี่
เอ้ยมาแล้วว่ะไซตามะคอสเพย์ว่ะครับ
ปลา
<laughs> หมอปลา
เออแต่ตามากับมวยไทย <laughs> เอ้ย เฮ้ยหมัดพี่มาร์คแม่งโกงเกินคุณดูเมื่อกี้เห็นป่ะหมัดพี่แม่งต่อยเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ เกินไปไหม โอ้โหภาพแม่งอย่างบั๊ก ไม่นะ นี่เขาเรียกว่านับเวลายานะพี่มาร์คโอ้โหแล้วกูไม่ได้ด้วยไงโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โหต่อยให้ตายกันเลยดีกว่าพี่มาร์คแบบเนี้ย เอ้ยพี่เอ้ยไม่ถึงระยะ
ไอ้ย
เอ้ยตายคู่ไม่สวนไม่ได้ว่ะ แต่เสีย first blood โอ้โห
เอ้ยเราเสียคีป้าเราเสียคีเยอะมากไม่
แต่พี่เสียไป2 ตัวผมเงินนำ <laughs> นี่คือพลังของหมอปลาสินะรีบเข้าคลิปแล้วกินง่าย
อะไรวะเนี่ย โอ้โหเสียคีเต็มเลย โอ้โหแย่แล้วแย่แล้วโอ้โหเกินตามเลยไม่ต้องตามเฉย
ทำเพื่ออะไรครับเนี่ย ต่อยไปหายาแม่งเลือดเต็ม ตายไหนดีวะ เฮ้ยเงินผมนำเยอะอยู่นะเนี่ย
ใช่สิเต็มเลยเนี่ยงงเลยเนี่ย อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยนำ 400โอ้
โดน
my god โดนด้วย
โอ้ย
อ่ะ
ที่บ้าแล้ว
พี่มาร์ค
ยา
หมัดเอาจริง
โอ้เรียบร้อยโดนลากเข้าป้อม หุ่นเงินรับเงินตามเยอะมากเลย จากแพ้ไฟนั้นด้วยทีหนึ่งไอ้จาก
ใช่
<laughs> เข้าไปได้ช็อตนั้นอะ
หายไป400อ่ะพี่โคตรเยอะเลย
เอื้อหูกันตาม1,200อะไรครับเนี่ย
เพราะว่าพี่โดนหมัดเอาจริงยังไงล่ะ
<laughs> คีปหายหมดโดนบัตรเอาจริง สะเทือนถึงคีป มีต้อง เฮ้ยจึ๊บ
เล็กๆน้อยๆก็เอาพี่เม็ดแมงลัก
ไอ้ยิงเวนมาจม เอ็ดแม็กลักเหรอดิ
โอ้ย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 แรงไม่นะพี่มาร์คอย่าทำอย่างนั้น
<laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> อย่าทำอย่างนั้น
โอ้โหมีตัดเวทด้วยเหรอเนี่ย
เอ้ย พี่ไม่โอ้โหพี่ต่อยไม่เข้าเลยนะพี่ไม่ลุกนั่ง100 ครั้งใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้ full combo ครึ่งหลอดเฮ้ยจุ๊บ อืม จุ๊บ ปุ๊บ โอ้โหยึกยักทำไม ไปดีกว่า
โอ้โห ต่อยไปเข้าเลยครับผมทอยทีหนึ่ง
น่าจะรับได้สักพักหนึ่ง เลยช็อตนี้ผมน่าจะขู่พี่ได้ อืม หมัดเอาจริงนะพี่มาร์คหมัดเอาจริงนะพี่
ไปแล้วจู้ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วจ้า
<laughs>
โอ้ขึ้นทอยทีหนึ่งไม่เข้าเลย มีเงินห่างเท่าไหร่วะเนี่ย1,000เลยเหรอเนี่ย
เนี่ย คลิปเว็บเดียวแม่งโคตรเห็นผลเลยหมดนี่
1,000นี่คือของ item แบบ ครึ่งชิ้นแล้วนะ เพิ่ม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 เอ้ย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 
ลองพี่ทดสอบทดสอบ โอ้ย
เจอหมัดเอาจริงเข้าไปมาเจอบุรุษถุงมือแดง
<laughs> เอ้ย
เฮ้ยโดนดันคีบเข้ารัวๆเลย
ได้ปะวะ
ไม่ได้โจ ยัง
หลีก่อนดีกว่า
ไม่วะต้องรอก่อนครับ <laughs> ต้องรอก่อนต้องรอก่อนจริงๆต้องรอจนกว่า item จะพอๆกันอะ
ต้องรีบปิดเกมแล้วแล้วเป็นงั้นอ่ะอโพคาลิปครับ โหไม่ค่อยเข้าเลยฮะ
เฮ้ยไม่เข้าจริง ไม่เข้าจริงไม่เข้าจริง
อุ้ย ต่อยทีเกาะยังไม่แตกเลย
ไม่เก็บยาหรอไม่เก็บยาหรอ
เลือดมันเต็มมาสิพี่ไม่รู้เก็บไปทำไมอะดิ
<laughs> เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เก็บไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนเยอะ นี่นี่นี่ครู
เอาอีผมก็มี เมื่อไหร่จะต่อยกันเข้าวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใครทำอะไรเมื่อกี้
สะกิดป้อมไหมพี่มันแค่ทักทาย
โอ้ย
ทดสอบพลัง
โอ้ไปไหนแล้วเนี่ย
พี่อยากลองบ้างปะล่ะ หนึ่งอันติกับหนึ่งหมัดเข้าป้อมอ่ะผมเอานะพี่เออ
เก็บยาก่อนเลยครับ
โอ้โหยิงไม่เข้าอะไรกันครับเนี่ย
ทั้งวันนะผมบอกเลยถ้า1-1แรดอ่ะ
ไกอาอีกอันไปให้ทั้งวันจริง อุ้ยอโพคาลิปมาแล้วไม่นะ
มาแล้วโจ้มาแล้วโจ้
จะชิงความได้เปรียบของเราคืนไปหรือนี่ เฮ้ยโดน
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน
<laughs> เฮ้ย
ใจเย็นพะโดม
อุ้ยต่อยโดนรัวๆเลยอะหมัดเอาจริง หมายถึงเอาป้อมมาจริง
ใช่เหรอตีไงหลบไปหนึ่ง step
ไม่นะอย่าทำอย่างนั้น
ตีไงล่ะเป็นมายม
ไม่รัก
เอ้ย
เฮ้ยต้องหลบบัตรนี้ให้ได้โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
นี่อ่ะ โอ้โห
หลังแตก หมอปลาไม่เข้มเลย
หมอปลาบอก
เล่นกี่ดาวเนี่ย
ไม่ได้ฝึก
ฮะ
กำลังหนึ่งหนึ่งหมอปลาอยู่
กำลัง ดวล มวยไทยอยู่ <laughs> คุณไม่ได้หมอปลาให้กูสู้มวยไทยอยู่นี่หว่า
ทำนานไหมเนี่ย
นี่แหละครับ
โอ้ฟูเหมือนกันทั้งคู่เลยฮะทีนี้
เอาละทีนี้แหละ
ไงดีวะ
ทีนี้แหละ ยังไงดี
เฮียหมัดพี่มาร์คแม่งหมัด warp <laughs> skin แม่ง bug หรือหมัดแม่ง warp วะ อุ้ย เกาะแตกเลย หมัดเดียวจริงๆเหรอครับเนี่ย
หมอปลาเหรอหมอปลาเหรอ เอ้ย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 
เอ้ยแค่จังหวะฉาบฉวยพี่เขาเรียกว่าฉวยโอกาสโอ้หมัดเดียวเกาะแตกแล้วว่ะตอนนี้แต่จริงก็เท่ากันแล้วนะ ของอะเท่ากันแล้ว ไม่ยอมพี่หรอกมาดิ พี่ว่าหมัดเดียวเกาะแตกผมจะยอมอย่างนั้นเหรอ
อุ้ยที่ผ่านแล้วไปกันแล้วครับผมใครอยู่ก็อยู่ครับ
ยกลงหนึ่งสเต็ป มันเอาจริงมันเอาจริง
อ๋อเรียบร้อย
โอ้ยเปลี่ยนเสื้อแล้วใช้ได้เลยไม่น่าใส่เสื้อสีเหลืองตั้งนานนี่ใส่เสื้อเขียวตั้งนานแล้ว
โอ้ โหใส่เสื้อเขียวด้วย เฮ้ยหูไม่ไหวว่ะบอม
ว่ามันอ่อนแอพี่โหมดนี้ขอแค่เมียโพชิ้นเดียวก็พอแล้ว
โอ้ไม่ เสื้อบัตรเอาจริง
ว่า skin นี้ก็โอเคนะพี่พี่มาร์คลองเล่นดู มันต่อยแม่นขึ้นนะพี่
ใช่เหรอหมอปลานะ
มันพริ้วจริงๆเลย
skin หมอปลานะ
ใช่ ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังเลยคือเราเปิดได้การ์ดแบบว่าได้การ์ดใบเดียวอ่ะ12ใบแล้ว
ต้องทำ quest อะพี่
<laughs> คือแบบหัวจะปวด
อันนั้นแห้งจริงต้องไปแลกในกลุ่ม
มันแลกได้วันเดียวแค่3ใบไง
ต้องแลกต้องแลก
แต่ก็แห้งยาวอะพี่ <laughs> เนอะอาทิตย์หนึ่งได้
ผมไม่ได้เปลี่ยนของเลยมันต้องเปลี่ยนของเออมันต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยว่าถ้าเงินเกินน่ะ